โอ้ นี่ดอกหางมันโอ้ โอ้ ว้าว น้อง ว้าว เจอเอฟอีกแล้ว
สวัสดีครับ นางรองพอได้เรียมพบกับผมโทนสายเสียบอีกเช่นเคยครับพี่น้อง วันนี้ก็พบพ้อกับโทนสายเสียบยามค่ำๆอีกเหมือนเดิมครับ กับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาด้านหลังครับ ก็ห่างหายจากการใส่เบ็ด ไปนานพอสมควรครับพี่น้อง วันนี้ก็เลยจะพาพี่น้องมาหาอยู่หากินด้วยการใส่เบ็ด อีกจะคลิปหนึ่งครับผม เพราะว่า ต้องบอกว่า คิดถึงบรรยากาศท้องไร่ท้องนาครับพี่น้อง ไปครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ ว่าจะมีแต้มมีตัวมีเมนูให้พี่น้องได้ชมไหมครับ ไปลุยกันเลยครับผม วันนี้ก็มากับเสี่ยวาครับ
สวัสดีครับ
ก็เป็นเหยื่อลูกฮวกครับ นี่แหละครับ เหยื่อลูกฮวกครับผม จะมีผลงานมีแต้มมีเมนูไหมก็ต้องลองไปติดตามรับชมครับพี่น้อง เดี๋ยวให้เสียว่า แบ่งเหยื่อก่อนครับผม นี่ก็เป็นเบ็ด อันนี้เบ็ดเสียวาครับ อันนี้ก็ของโทนสายเสียบครับ เป็นชุดใส่ในนาครับ ขอที่ใช้วันนี้ก็เป็นขอเบอร์สิบห้าครับผม สำหรับใส่ในนาเลยครับ ที่เราเลือกใช้ขอเบอร์สิบห้าก็เพราะว่า ปลาไม่ต้องเลือกชนิดครับ กินได้ทุกชนิดเลยครับผม แต่ถ้าใส่ในห้วยผมจะใช้เลือกใช้เป็นเบอร์สิบเจ็ดครับผม ไปครับ ลุยกันเลยครับ นี่แหละครับ ไม้ก็เป็น หนองตะลันที่เราเคยดักแหละครับพี่น้องเพราะว่าสระบริเวณนู้น มีอยู่เจ็ดลูกครับ แล้วก็ สูบไป สามลูกครับผม ก็ยังเอาป่าไม่ได้ครับ ปีนี้ฝนก็ มาแต่ต้นปีเลยครับ ปกติพื้นที่แถวนี้ก็จะเห็นเป็นเขาเขียวๆ แต่ตอนนี้เป็นตะยาครับ ก็ยังไม่ได้หว่านได้ทำกันเลยครับพี่น้อง เสียว่าก็ออกตัวแล้วครับนู่น เสือแดงๆไปนู่นครับ สงสัยกลัวผมทำนาเขาเลยวันนี้ ไปริ้วๆๆเลย ก็เป็นนาร้างครับพี่น้อง เพราะว่า ในห้วยน้ำก็ล้นห้วยหมดทั้งสองห้วยเลยครับ ลงห้วยไม่ได้เลย
ครับ ใส่แล้วครับขั้นแรกครับ
อันแรกเสียวาลามแล้วครับนี่
ของ ฤดูกาลนี้ครับ
ฟาบ เอาแล้วครับนี่ ดินเด็กๆเด็กๆอยู่นะครับ
ของฤดูกาลนี้ครับ
มันหมานครับผม เดี๋ยวขออนุญาตใส่ไปเรื่อยๆก่อนพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาลุ้นด้วยกันครับ นี่นะครับบรรยากาศ ใกล้จะค่ำแล้วครับ เป็นนาร้างครับผม ที่ผมเลือกใส่นาร้างก็เพราะว่าผมคิดว่า ปลาที่เขาไม่สูบน่าจะขึ้นมาหาตีแปงไข่ครับ เปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้ตัวก็ น่าจะสูงอยู่ครับ แต่ว่าจักยังไงดอกก็ต้องมาลุ้นกันครับพี่น้อง เอ๊ะทางนี้ไปไม่ได้ น้ำยังลึกอยู่ครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนทางใหม่ครับ ไปทางเขินๆดีกว่าครับผม พี่น้องเคยเห็นรังปลาไหมครับ นี่แหละครับ แม่มันออกไปแล้วครับ นี่แหละครับ รังปลา นี่ก็เป็นตัวเล็กๆแล้วนะครับพี่น้องเนี่ย ให้พี่น้องดูครับ เผื่อพี่น้องท่านใดไม่เคยเห็นครับผม รังปลาช่อนครับ อันนี้ผมก็จะไม่ใส่แล้วครับ เอาไว้ให้เขา เลี้ยงลูกครับ ก็หากินเชิงอนุรักษ์จักนิดหนึ่งครับพี่น้อง เอาไว้ให้หากินได้นานๆครับผม ไปครับเดี๋ยวเราไปต่อครับนี่ก็ค่ำแล้ว ฝนก็จะตกครับ นะครับใส่ยาวไปนู่นแหละ ว่าแล้วเริ่มลงเม็ดแล้วครับ ปล่อยๆแล้วครับพี่น้องไปครับ รีบครับ เตรียมเลขครับพี่น้อง ไม่ใหญ่หรอกครับ ตัวน้อยๆครับผม
เอาหมานครับพี่น้องเอาหมาน ปลาช่อนครับเดี๋ยวผมปลดแป๊บนึงครับผม โอ้ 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 ตัวแรกก็รุดเลยเนาะ เรียบเลย เฮ้ยอุตส่าห์จะเอาหมานสักหน่อย ตายเลยแบบนี้ เอาตัวน้อยไปตัวใหญ่มาเด้อ มาแล้วครับพี่น้อง คันจมจมน้ำขุ่นๆครับ น่าจะมีตัวครับนู่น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  ว้าว โอ้โหไส้งามครับพี่น้อง นู่นครับว้าวดูคันครับพี่น้องดูคันดูคัน นั่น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  ว้าวเดี๋ยวผมเอาก่อนครับผม นี่ครับ กินเกาะลิ้นนิดเดียวครับผม นี่ครับพี่น้อง ตัวนี้ใส่สวยครับ แต่ผมพาไปดูผลงานเตี่ยวาครับ เตี่ยวาก็มีแต้มอยู่ครับผม ว้าว โอ้เขาได้ไส้ใหญ่ไส้สวยมาหลายตัวเลยครับพี่น้อง โอ้โห ว้าว วันนี้ก็มีเมนูแล้วครับ ว่าจะต้มหม้อปลาร้ากันครับผมสองคน ห่อแต่ปลาร้ามาถุงเดียวเรามาหาเก็บผักเอาตามนี่แหละครับ เดี๋ยวแก้ปลาไปต้มหม้อปลาร้าครับผม มีดเมิดก็ไม่ได้เอามาก็ตามมีตามเกิดอีกแล้วล่ะครับพี่น้อง ไปครับเดี๋ยวเราไปดูเมนูกันครับผม ล่าครับพี่น้อง อันนี้ปลาร้าคนเฒ่าทำเองครับ แม่เสียว่าครับผม
นี่ก็ปลาที่เราจะทำหม้อปลาร้าแหละครับปลาช่อนสองตัวครับผม
ตัวละตัวครับตัวน้อยนี่ให้หัวหน้าครับ
โอ้โห
ตัวใหญ่นี่ของผมครับ
โอ้ไม่ได้อย่างเขาทำไงเขาพูดยังไงก็ต้อง ทำตามเขาเลยพี่น้องเอ้ย มาตรงนี้ทีไรผมไม่เคยสู่ก็ได้ทีเลยตรงนี้ เหมือนนาเขาแบบซื้อไปแล้วนะครับ มาที่ไรก็แพ้มาที่ไรก็แพ้โอ้ผมนี่ยอมเลย เดี๋ยวรอ น้ำเดือดจักนิดก่อนครับ นี่แหละครับผักเราพี่น้องนี่ อย่างแรกครับ ผักลืมผัวครับผม อย่างที่สองครับ ไม่ใช่กัญชาได้พี่น้องนี่ใบแบบนี้ ทาละม่อมครับ ไม่รู้ว่า จะเรียกเหมือนกันไหมครับบ้านผมเรียกทาละม่อมครับผม จะมีรสชาติขมๆนิดนึงครับน้องๆสะเดาครับ แล้วก็นี่ครับ พี่มันครับสะเดาครับผม สองอย่างนี้เราจะลวกครับ แต่ตัวนี้เราจะจิ้มดิบเลยครับผม นี่ครับ ปลาสองตัวครับพี่น้อง เต็มหม้ออาดลาดเลยครับ <laughs> ว้าวหอมๆเลยพี่น้อง สวยเข่าเลยครับ เดี๋ยวรอเดือดดีๆแล้วก็จะได้ลวกผักแล้วครับผม ว้าว นัวๆเลยครับ
ครับ
เตรียมตัวกินข้าวครับพี่น้อง ผักก็ลวกแล้วครับ ว้าว มาครับพี่น้อง กินข้าวด้วยกันครับ ต้มหม้อปลาร้าหล้นน้ำปลาร้านั่นแหละครับจิ้มผักกับบรรยากาศทุ่งนานี่แหละครับ กินข้าวด้วยกันครับผมเราก็จะได้ออกไปยามเบ็ดกันแล้วครับ เกี่ยวเลยนี่
สุดยอดเลยตัวนี้
ว้า ลำคักๆเลยวันนี้
อ่า เหมาะเหมาะเหมาะ ของพี่ตัวน้อยเนาะ
นั่นแหละ
น้อยก็ตัวน้อยวะ
ตัวใหญ่ก็ได้เขาหยอกกันเยอะดอก ใส่พริกนี้
ใส่พริกอีกพี่ปะ อืม
มัดตาไว้นะ
อืม ว่ะขมอำลำเลยว่ะ
สุดยอดเลยเลยครับ
ยอดเลย พี่น้องต้มด้วยกันลวกด้วยกันด้วยโอ้ แย่งกันขมเลยน่ะ
เงิน
อืม
อันนี้คือผิวซาขาวลูกร้านนี่
เนาะ
กินด้วยกัน
กินพร้อมกันนี่แหละลืมเรียกไปเลย ได้เมนูเลย
ต้มน้ำปลาร้า
ต้มน้ำปลา
ลวกผักนี่ด้วย
คงจะไม่มีใครทำให้กินหรอกวะตัวเมนูนี่
ก็ได้ปลากันหลายๆเลยสองคน ครับ อืม สุดยอดครับ ความคมน่ะ อันนี้สุดยอดครับน้ำปลาร้า ครับพี่น้อง ได้เวลาพยายามเบ็ดกันแล้วครับ มาลุ้นกันครับว่าจะมีตัวไหมครับ นู่นหัวหน้าทีมงานก็ไปแล้วครับ ครับพี่น้อง มาดูเบสกันครับ โอ้ คันนู้นคือจุ่มน้ำแดงนะครับ โอ้โห ไปรุ่นกันครับ ไปอยู่ไหม เป็นปลาอะไรครับ ครับคันโกงเนี่ยครับพี่น้อง ครับนู่นยุบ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 อยู่นะครับ ปลาอะไรครับ โอ้ปลาช่อนครับปลาช่อนใหญ่ครับ โอ้ปลาช่อนใหญ่ครับ โอ้ ช่อนใหญ่ครับ นี่ครับ โอ้ โอ้คนครับ ช่อนใหญ่ครับ นี่ครับ เราทุ่งเงงเรียบร้อยแล้วครับ มาได้ก่อนครับ เราก็ละมาได้สักพักหนึ่งแล้วครับ โอ้ น้อง นะครับคันหนึ่งครับ โอ้ รุ่นนะครับโอ้ปลาอะไรนะครับ นี่ครับ ตรงขามกันนี่ก็ขั้นโกงเต้เลยครับ ไม่รู้มีตัวไหมครับ โอ้เราเราไปดูขั้นนี้ก่อนครับ โอ้นะครับนะครับ ว่ามันบูบาบบูบาบโอ้โห พี่น้องครับ รุดแล้วครับ โอ้โหน่าเสียดายครับ ตัวยังใหญ่ครับ เอาเรามาลุ้นฝั่งนี้ก็ได้ครับ โอ้ โอ้นี่ครับ รุดตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนนะครับ
ตายเชื่อกัน เป็นไงบ้างครับพี่น้อง กับผลงานเสี่ยวาครับ ถือว่าไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมล่ะครับ ต้องยอมเขาครับ ถ้าใส่เบ็ดหมายนี่ ผมก็พอได้อยู่ครับ อันนี้เดี๋ยวคัดปลาตายแช่ไว้ครับ
มีแกงปลาตัวเองนะครับ
โอ้ถ้าผมเอากล้องไปนี่ผมฮาเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ปลาติดเบ็ดแล้วครับ นี่ เห็นแต่อยู่ป่ายายุบยาบยุบยาบหาคันไม่เจอครับ เลื่อยแทงสวนเข้าไปนี่เขารูนี่เลยครับ โอ้ แย่ยุแบบนี้พี่น้อง เดี๋ยวผมให้ดูผลงานครับ นี่แหละครับพี่น้อง ผลงานรอบแรกครับ ว้าว ก็ถือว่ามีแต่ปลาไซสวยๆอยู่ครับ เดี๋ยวยังไงเรามาลุ้นกันรอบเช้าอีกรอบหนึ่งครับผม เดี๋ยวตอนนี้ก็คงจะผูกเปนอนพักผ่อนกันแล้วครับ น่าจะผ่าน กลางวงด้วยยุงกัด เราไปจะผูกตรงไหนหรอ สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง ก็ได้เวลาพาพี่น้องไปกู้เบ็ดแล้วครับ เสียวาก็เดินออกไปก่อนแล้วครับผม ไปครับเราไปลุ้นกันครับ ช่วงเช้าจะมีผลงานให้พี่น้องได้ชมไหมครับ อยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นเลยว่าเอ้ยทางนี้ เงียบกิ๊บ <laughs> ขนาดมีหมูกครับพี่น้อง นี่ครับ คานขยับดูครับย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 บอยู่นี่ ไปแล้วครับคันโอ้ โอ้ ปลาช่อนครับพี่น้องนี่ ใส่ก็พอได้อยู่ครับ เต็มเลขของรอบเช้าครับผม
พัดกันมาอีกสองคันหมูบอีกแล้วครับพี่น้องคันนี้ นู่นครับ นู่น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 ว้าว ว้าวปลาอะไรครับ ว้าว สงสีคือคือครับพี่น้อง ทำไมเบ็ดคันนี้สีแปลกๆครับพี่น้อง โอ้ นี่ดอกหางมันโอ้ โอ้ ว้าว น้อง ว้าว เจอเอฟอีกแล้ว ลุ้นกันครับว่าจะใหญ่แค่ไหนครับผมแต่ดูจาก action แล้วไม่ธรรมดาครับเมื่อกี้นี่ โอ้โหโอ้โห โอ้เบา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  ว้าว เบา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  ว้าว ใส่อีบมาอีกแล้ว ว้าวพี่น้อง มาอีกแล้วครับ นี่ ใส่ ห้าหกขีดน่าจะได้ครับ แต่เชิงจะกินลึกครับผม เออ คันฮักโจย ดูทำดู ไปอย่างนี้แหละโอ้ยโคตรยากก่อน
โอ้ผลงานพี่น้อง ดูว่าครับผลงาน นี่ของเสียวารถเกี่ยวครับโอ้ เต็มถุงแยงเลยครับ แล้วก็นี่ครับ ผลงานผม ต้องบอกว่ากระชังแตกเลยทีเดียวครับวันนี้ สงสัยเจ้าที่เจ้าทางตรงนี้ไม่เคยกินปลาหม้อปลาร้าเลยพี่น้องให้มาซะอย่างคักเลยนี่ นี่ อันนี้ของผมนี่ไม่รวมปลาตายที่แช่ไว้ในกล่องโฟมด้วยนะครับนี่ ถือว่าไม่ธรรมดาครับผม ครับสำหรับหมายนี่เราไม่คิดว่าจะมีปลาเยอะขนาดนี้ครับพี่น้อง โอ้โหวันนี้เกินคาดเลยครับ กับผลงานระดับกระชังแตกครับผม เดี๋ยวเราต้องมาแก้มือใหม่ครับพี่น้อง ไม่ใช่มาแก้มือดีเนาะ
อืม
ไม่ใช่มาแก้มือใหม่ครับพี่น้องเดี๋ยวเราต้องมาซ้ำอีกรอบหนึ่งครับผม
เราต้องมาซ้ำตัว
สำหรับคลิปนี้ผมโทนสายเสียบแล้วก็เสียวารถเกี่ยว คงจะต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้แหละครับ เดี๋ยวยังไงเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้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 เลยครับ ว้าว กลับบ้านกลับบ้าน
มาไม้นี่คุ้มครับวันนี้
สุดยอดเลยเนาะ โอ้